บ้านไม้ดวงเดือน จิไธสงค์ ซูบผอมไร้เค้าเดิมหลังสามีลาจาก บ้านไม้ดวงเดือน จิไธสงค์ ซูบผอมไร้เค้าเดิมหลังสามีลาจาก พูดได้เลยว่าคงไม่มีใครไม่รู้จัก อดีตพระเอกยอดนิยมอันดับหนึ่ง สรพงษ์ ชาตรี ถ้าพูดถึงความประพฤติเป็นที่เลื่องลือในวงการว่าดีมาก ทั้งเรื่องวินัย การตรงต่อเวลา ความใจกว้าง สนับสนุนรุ่นน้อง ความกตัญญูกตเวที ไม่เคยมีเรื่องกับใครทั้งเพื่อนดารา ผู้สร้าง ผู้กำกับ สื่อต่างๆรักใคร่กันทุกคน ไม่เคยมีศัตรู ตอนดังสุดๆก็ไม่เคยหลงตัวลืมตน ยังติดดิน ปัจจุบันคุณสรพงษ์ถ่อมตัวอยู่ตลอด มีภรรยาคนเดียวคือคุณดวงเดือน จิไธสงค์ และในวันนี้จะพาทุกคนไปชมบ้านหลังงาม ที่คุณสรพงษ์อาศัยอยู่กับภรรยา โดยเรือทรงไทยหลังนี้เป็นบ้านของภรรยาของคุณสรพงษ์ ซึ่งขอบอกว่าสวยและอลังการสุดๆ จะเป็นอย่างไรบ้างไปชมพร้อมๆกันไปเลยค่ะ หากย้อนกลับไปไม่นานนี้นางสาวดวงเดือน จิไธสงค์ คู่ชีวิตสรพงษ์ ชาตรี พระเอกตลอดกาลกล่าวว่า ในการดำเนินงานสานต่อเจตนารมณ์เกี่ยวกับมูลนิธิ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมี พี่เอกได้วางแนวทางและจัดสรรเอาไว้แล้ว ตนก็จะสืบสานเดินตามแนวทางที่พี่เอกวางไว้ให้ โดยคณะกรรมการมูลนิธิทุกคน เจ้าหน้าที่ทุกคนและทางพระก็ยังคงเดิม แต่จะมีคนที่มาช่วยดูแลเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะสืบสานงานที่พี่เอกได้ทำไว้ให้สำเร็จ ตามที่พี่เอกได้ตั้งปณิธานไว้